เดี๋ยวดิ
พอฟังก่อนสิกัน
แม็กเพิ่งแตก เร็ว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 ไหนอยู่ไหนไหนอยู่ นี่ครับใส่ถุงแล้วที่ต่อยเมื่อกี้นะครับโอ้โห ก็มัวแต่แขวนกล้องนี่แหละครับมันอันตรายนะครับเวลาเราแขวนกล้องเนี่ย เวลาเราถ่ายทำเนี่ยมันจะอันตรายหน่อยเพราะว่าหนึ่งเราต้องแขวนกล้องอะไรเงี้ยแต่ถ้าจู่โจมเลยอะ อย่างไงก็ตีสบายนะครับหลังจากที่ตีมิมเมื่อกี้นะครับก็เลยเดินดูนะครับเผื่อเจอฟุก เจอฟุกผึ้งนะครับผมตัวไม่ออกหากินนะครับ ก็เจอผึ้งจริงๆนะครับ นี่ครับผม เหมือนใช้ได้แล้วนะครับเดี๋ยวผมจะสั่นให้ดูสักหน่อยนึงนะครับให้เพื่อนๆเห็นว่าผึ้งต่ำๆแบบนี้ถ้าเรายังไม่แน่ใจนะครับก็คือ จับกิ่งแล้วก็สั่นๆดูนะครับถ้ามันแข็งโอเคใช้ได้นะครับ ตัวหยุดหากินแล้วนะครับจะหากินเป็นช่วงช่วงเช้าเอง นะครับมีตัวต่อมากวนนะครับ แตนมากวนอะไรอย่างเงี้ย แม็ก ทำครบไหมพ่อหน่อยนึงไม่ต้องเยอะก็จุ่มก็ยุ่มมา ทุกท่านดูนะ ผมจะสั่นนะครับ เห็นไหมมันแข็งเลยนะครับ มีรังครับผมอย่างเงี้ยนะครับ ใส่ครับผม ยุงเยอะลูก รังไม่โตเท่าไหร่นะครับแต่ เต็มนะครับถ้าไม่เต็มก็ถอดหน่อยนึงนะครับขอแล้วกันนะครับขอบคุณทุกท่านที่ชมคลิป ก็อย่าว่านะครับ
หมูมีสั่งรถหมูมูงถังหมด มาจะพูดแล้วนะ
เดี๋ยวดิ
พอฟังก่อนสิกัน
แม็กเพิ่งแตก เร็ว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 ไหนอยู่ไหนไหนอยู่ นั่งลงหนูนั่งลง ลง เอาของเข้ามาตามตูด หน้ากากก็ไม่มี เต็มป่ะ ทิ้งกล่องไปเลย ตอนนี้เป็นแตกต่อยเพราะว่า โมไปแขวนกล้องอยู่ หนีไม่ได้นะครับเนี่ยหนี หน้าสองทีไม่มีหน้ากากนะ ก็ทำฟันเยอะ ตีกากนะ ไม่ต่อยนะหนูหนูไปยืนไปนั่งฟัน ฟันไปนั่งฟัน ฟันเลย ไลฟ์อยู่ เฮ้ย โอ้โห พ่อบอกให้หนู ไอ้แจ็คหนูไม่ได้จุดไม่ได้แล้ว เนี่ยหนูต้องจุดเนี่ยพยายามจุดไฟเห็นว่าพ่อหนูไม่ได้จุด พ่อโดนไปสี่ห้าตัวเนี่ย ไม่ก็ออกแล้วออกไม้เพิ่งต่อยไม่ต้องไปหนี เออ เออเนี่ยไต่เยอะๆแต่เนี่ยหนูต้องอยู่ตรงนี้แล้วนะ พ่อจะจัดการมันเอง ต่อยแล้วครับ ก็เป็น after shot ที่ผึ้งมันจะแตกมาก่อนนะครับผม เห็นไหมฮะ
ฟันไม่มีแล้วเนี่ย
ก็อย่าประมาทน้องๆเมื่อกี้แตกไกลหนูถอนน้อยข้างหลังก่อน
เดี๋ยวดิ
มันไม่ยากลูกย่อออกก่อนเนี่ยหนูเนี่ยนี่ แขวนออกมาเนี่ยอย่าให้ไหม้นะ เออเนี่ยไต่ไปเนี่ย
ไหนอะ
น้อยแถวๆนี้เออเอาออกดิแทงหลังนะครับ
เอาละ
เอานะผม <laughs> โดนนะครับ เมื่อกี้มันแตกไก่ผมเลยนะครับอีกกล้องนึงยังไม่ได้บันทึกแต่อีกกล้องนึงเห็นแล้ว แม็กไลฟ์สดพอดีไม่น่ากดไลค์เลยการป้องกันนะครับ
นี่ นี่กดไลค์แล้วอุ้ย
โอ้
รอยาสดหักเลยระวังมันมีหนอนด้วยนะ
ผมก็ไม่มีหน้ากากนะ เล่นเลย นะเต็มมือผมเลย ลงที่มันต่อยแล้วนะครับผม มันก็จะต่อย แต่เราอย่าไปกลัวมันนะครับ
สวัสดีทุกคนนะครับผมนะ
ผมไม่มี
อยู่กับพ่อนะครับพ่ออยู่ด้านในแล้วนะครับผม
ผมไม่มีหน้ากากด้วยนะครับ เมื่อกี้แตกต่อยก่อนมัวไปแขวนกล้องนะเนี่ยถ้าเกิด ถ้าเราตีผึ้งลีลาเนี่ย มีโอกาสโดนเยอะ
มันแตกมาก่อนเลยแบบฮึมมาเลยอ่ะ เอาพอได้ตังค์ปะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกตัว มือก็มีหน่อยนะครับ
ใช่ไหม อยู่ๆก็พุ่มมาเลยหนูโดนไหมเนี่ย
เนี่ยพอมันแตกหลังแล้วก็จะเบานะครับผม
โดนมือแล้วโดนที่กางเกงไปเต็มเลย
ที่สำคัญคือหน้าตา เดี๋ยว ขอ
ต่อยนะขอนะจ๊ะ
ขอหมด
เอาควันแป๊บ
ต่อยใครไม่ต่อยมันไล่มันไล่ต่อยเรานี่
ใช้ควัน
นี่ครับ นี่ น้อยเต็มกล้องเลย
ดุ
หัวน้ำสวยจัด
เพราะว่าตั้งกล้องอยู่แล้วมันบินมาต่อย
แม็กคุมสติไม่อยู่เวลาโดนผึ้งต่อย
ใครไปเฮ้ยสวัสดีพี่ต้อครับสวัสดีครับพี่ต้อเรานี้เอาจัดเลยพี่ต้อ
ไม่ตีผึ้งลีลาอย่างพี่ก็สมควรโดนต้อเพราะว่าแขวนกล้องซ้ายกล้องขวาพอดีผึ้งมันได้กลิ่นเรา
โดนไปโดนไปเยอะเลย
แตกเลย หน้ากากก็ไม่ได้เข้ามา
มุดเลยอะมุดไอ้ม่วง
เนาะ <laughs> ก็มีไฟนะ
ฮะ
ครบดับ
ไอ้ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ เฮ้ย แต่ตรงตรงตรงหนูมีอยู่ตรงหนู
บอกแล้วอย่าไปประมาทครับเพื่อน
ไม่น่าเล่นกับผึ้ง เนี่ยตรงนี้เต็มเนี่ยผมโดนตรงนี้นะครับเนี่ยเต็มเลย
ไฟแช็กมีป่ะเราอะ เนี่ยแม็กเวลาเข้าป่านะไม่ค่อยพกไฟแช็กแล้วผึ้งมันโถมเมื่อกี้โถมแต่ผมคนเดียว แล้วผมก็ยังไม่ได้เตรียมอะไรพอดีเรียกเขาเอาถุงมา ก็ได้ครบนี้เนี่ยจุดไว้ก่อนก้มหน้าก้มตาจุด เมื่อกี้ก้มหน้าก้มตาจุดจริงๆครับเนี่ยคือเอาหัวเราซุกไว้เงี้ยมันมันต่อยเต็มหมด
แม็กโดนไปกี่จึกแล้ว
พอมันลุมเยอะๆแล้วเนี่ยผมโดนในขาเนี่ยหลายตัวอยู่
โดนไปเยอะแล้วพี่
อย่าทิ้งควันนะครับผมไฟเนี่ยสำคัญจะสอนมันเสมอเลยเจ้าแม็กเนี่ย ไม่เอา
แล้วก็ระวังบุ้งด้วย
บุ้งไรก็
หนอนอ่ะ
กลัวยิ่งกว่าผึ้ง
อืมนั่นน่ะหนูกลัวมาก
นี่ครับใส่ถุงแล้วที่ต่อยเมื่อกี้นะครับโอ้โห นอยยังเต็มเลนกล้องอยู่เลยนะตรงเป็นลูกยางนะครับพอมันแตกมาใส่เลยนะครับผมใส่ทั้งหัวผมใส่ทั้งกล้องแล้วก็ผมต้องรีบมุ่นไปหาเจ้าแม็กเพื่อจุดครบนะครับ หน้ากากก็ไม่ได้เอาเข้ามา <laughs> ก็ดึงไอ้โม่งแหละครับผมปิดพอหยีตาด้วยนะครับเพราะเพราะว่าดวงตาเราเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญนะครับผม นี่พอได้อยู่ถามว่าเต็มไหมที่ผมสั่นอยู่เมื่อกี้เนี่ย สั่นผึ้งให้ดูนะครับ ผึ้งมันเต็มเลยนะครับผมเนี่ยฮะ แต่มันรังเล็กนะครับแล้วก็ในเขตที่พื้นน้ำพื้นที่น้ำดีๆเนี่ย มันจะทำรังไวมาก แบบเนี้ยนะครับ อ่าสวยจัดเลยคราวนี้นะครับผม ไปครับขอบคุณทุกท่านที่ชมคลิปนะครับตอนนี้ก็สงบแล้วนะครับ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นแล้วแต่เมื่อกี้ตอนที่ <laughs> ยังไม่นั่นนะมันก็เป็นปกตินะครับเรื่องผึ้งนะครับผมเพราะว่าถ้าไป เดินก็แก๊กก็แก๊กก็เหมือนเราไปฟันป่าถางป่าเนี่ยถ้าถ้าเราไม่เห็นรังอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันต่อยน่วมเลยนะครับผม ไปสวัสดีครับ